สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆเนาะ ฝนตกครับผมเพิ่งจะหยุด ก็ไม่เช้าเท่าไหร่ครับ7 โมงกว่าครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไปทำงาน อาจจะสั่นหน่อยนะครับ เดินด้วย ไม่มีการสั่นครับสายมือจับอย่างเดียว ก็ไปทำงานบ้านพี่จุ๋มจิ๋มครับ ดูหลังประตูน้ำพระอินทร์ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนด้วย ส่ง Google Map มาให้ ก็ไม่รู้จะไปถูกหรือเปล่าแต่ต้องเข้าพี่แกเป็น อะไรนะ พนักงานในออฟฟิศครับของ มัลติไฟเบอร์ครับผมที่ไปทำงานเมื่อวานนะ ก็ไปทำแก รู้สึกแกจะ ซื้อรถยนต์ไฟฟ้ามาคัน แล้วก็ให้ไป ติดตั้งตู้เมนดึงสายเมน แล้วก็ตู้ไฟดึงสายเมนลงกราวให้ครับ ก็ต้องดูก่อนครับนัดไว้ฝนตกวันนี้ไม่รู้ไปถึงโน่นจะตกหรือเปล่า ก็แต่ฟ้าเปิดแล้วครับฝั่งโน้น อันนี้ก็มา เดินมาหารถครับ เดินรถก็ฝนตกประมาณสักตี 4:30ตี 5ตี 4:30ครับ เช้านี้ครับ ก็รู้สึกตัวแล้วตื่นแล้ว ออกมาก็ตี 5:30ออกจาก ที่นอนมาหุงข้าวกินข้าวเสร็จอาบน้ำอะไรก็เรียบร้อยก็เดินลุยน้ำมาครับเดินก็ดีโชคดีหน่อยครับ น้ำมาแล้วเมื่อตอนเย็น แล้วก็ น้ำลดลงครับน้ำลด มาถึงรถแล้ววันนี้วันพระครับ เดี๋ยวเอามาลัยไป ของคอ มอไซค์หน่อยเนาะ ไป รถก็จอดตากไว้บ้านป้าครับ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ทำงานไม่ได้หยุดครับ ปวดไหล่ไหล่ก็ปวดมากเมื่อคืนนอนตะแคงด้านขวา แคงแล้วโดนไหล่ปวดมากเลย จะไหวหรือเปล่าวันนี้ปีนเสา เดี๋ยวนะขอตัวแป๊บหนึ่งครับ ขอพวงมาลัยรถก่อน ครับออกมาแล้วครับเสร็จแล้วครับมอไซค์ ก็จอดทั้งมอไซค์ก็จอดนี่ครับรถยนต์ก็จอดตรงนี้เนาะ เข้าบ้านยังไม่ได้ครับน้ำก็ยังใส่บูทอยู่ เดี๋ยวเดินลุยตอนนี้เรือออกไปได้แล้วท้องแบนครับเหลือประมาณสัก20 เซน น้ำ20 เซนนี่ก็ ถ้าคนขึ้นไปนั่งปุ๊บก็หมดสิทธิ์ครับ ก็เลยต้องเดินครับ ก็ไม่เป็นไรครับน้ำไม่สูงก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ น้ำช่วงสูง ก็ของท้ายรถก็ไม่รู้มีอะไรบ้างก็ มีเท่าที่มี ทิ้งไว้ในรถหมดเลยครับ เปลี่ยนรองเท้า ครับเดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆข้างเนาะ ชุ่มฉ่ำดีครับ บ้านนาเขาก็ บ้านเรือนไทยหลังใหญ่เลยครับ อยู่กัน 3-4 คน 3-4 คนพ่อแม่ลูก โอ้ ถอดรองเท้าครับ ลานกว้างครับลานกว้าง เมื่อวานเพิ่งจะตีดินทำนาไปมั้ง เดี๋ยวยังไม่ได้หว่านตี หญ้า ตีตอซัง ในรถเกี่ยว เขาจอดฝากไว้ ก็ เปิดครับหน้าบ้านเนาะต้นไม้ครับแทงน้ำจริงๆน้ำน่ะ มันป้าเขาไหลเขาบอกมาอาบนี่ก็ได้ถ้าน้ำไม่ไหล <laughs> ก็บอกไม่เป็นไรพอดีมันไหลพอดี ก็โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับผม ทำธุระแป๊บหนึ่งครับ ครับตอนนี้ก็เดินทางแล้วครับผม ออกมาแล้วครับ เดินลุยน้ำออกมาเมื่อกี้ก็สายเลยทุกวันก็ออกมาเวลาปกติเดินลุยน้ำแล้วก็เดินถ่ายคลิปมาเนาะ ก็เลยเป็นสายไปเลย แต่ 7:30อยู่แล้วครับ เพิ่งจะออกจากบ้าน โอ้จอดรถไว้ตรงโค้งเลยเนาะเข้ามา โค้งเอสครับ เข้าใจอยู่แล้วว่าน้ำท่วมน้ำท่วมมันใต้ถุนบ้านแล้วครับฝั่งนี้เพราะว่าบ้านเขาติดคลอง แล้วทีนี้ไม่ทำ เขาเรียกนะไม่ทำเขื่อนไม่ทำคันกั้นน้ำกับคลองริมฝั่งคลองไว้มันก็เข้ามาบ้านทุกปีก็ ไม่ฉลาดกันเลย น้ำท่วมทุกปี แล้วท่วมก่อนเขาด้วยถ้าน้ำล้นคลองมาตลิ่งมันตอนนี้ รู้สึกว่าตลิ่งฝั่งริมฝั่งคลองน่ะมันจะต่ำพื้นดินมันจะต่ำกว่าเขา ก็แทนที่จะทำคันกั้นไว้ก็ไม่ทำกัน ก็คนมีตังค์ทั้งนั้นแหละครับไม่ทำก็เรื่องของเขาเนาะ ได้น้ำท่วมทุกปี ก็ปีนี้แถวนี้ก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันครับเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วก็ย่ำเทือกย่ำนาตีเทือกตีอะไรกันไว้หมดแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะหว่านเลยหรือเปล่าหรือรอ แต่ตีไว้อย่างนี้ก็โอ้โหลงตะข่ายสบายเลยครับจับปลาน้ำมานี่ถ้าน้ำหลากมาปุ๊บนี่ ไม่ต้องกลัวตะข่ายไปพันกับตอซังครับ สบายเลยสบาย มีแดดแล้วครับวันนี้มีแดด ก็ วิ่งมาเส้นนี้ก็คือเอาผ้าไปส่งครับ มีเสื้อตัวอย่างไปส่งให้ป้าดำแป๊บหนึ่ง แล้วก็ออกไปเลยครับ จริงๆมันจะวิ่งเส้นอื่นแล้วไม่ได้แล้วครับ แต่นี่ฝั่งนี้ตะวันออก ก็อย่างนี้ครับฝนตกตอนเช้าก็อากาศดีๆเห็นไหมครับสังเกตดูว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ค่อยจะมีคนออกมาวิ่งถนนเท่าไหร่ มันก็แปลกดี อยู่บ้านกันหมดเลย ก็ครับเดี๋ยวขอตัวแป๊บหนึ่งบ้านข้างหน้าประมาณสักอีก200 เมตรครับ เดี๋ยว ไหนล่ะ หรือว่าเลยแล้ว เอ้า เลยแล้ว โอ้ย เลยบ้านมาได้ไง พูดแป๊บเดียวเอง ต้องกลับรถครับ ดีนะไม่ไปถึงที่ทำงานก่อนนะที่นึกถึง เขาจะเอาแบบผ้าแบบตัวอย่างผ้าไปทำงานกัน นี่ย้อนกลับแล้ว โอเคครับเดี๋ยวขอส่งผ้าประดำแป๊บหนึ่งครับผม ก็ กลับรถไปส่งตัวอย่าง เสื้อมาแล้วครับตัวอย่างผ้าไม่รู้เสื้อหรือกางเกงไม่รู้ ก็ตอนนี้ก็ออกแล้วครับนี่คือถนนเส้นหลังครับ ปีที่แล้วก็น้ำท่วมครับบิ๊กแบ็กยังไม่ได้เก็บกันไปเลยแป๊บเดียวมาน้ำมาอีกแล้ว คือแถบนี้มันต่ำครับด้านข้างด้านฝั่งโน้นน่ะจะเป็นคลองสองพี่น้องเนาะ มีบ้านเรือนที่อยู่ฝั่งโน้นถ้าสังเกตดูครับ น้ำมันต่ำ น้ำก็จะคือจะล้นถนนแถบนี้ไปเลย แต่ถ้าวิ่งรถได้ก็ต้องวิ่งเส้นเดิมเส้นที่ทางเลี้ยวโค้งเส้นเล็กๆครับนี่บ้านเรือนอยู่ฝั่งนี้ เขาปลูกกันข้าง ริมคลองครับ สองพี่น้อง โอ้ยกินยาเข้าไป แก้ปวด แสบหน้าอกมากเลย ยาแก้ยอกแก้อักเสบครับแขนไหล่มันไม่หายสักทีก็ทำงานเนาะ จะเดือนหนึ่งแล้ว มันไม่หายกินยามันเพิ่งจะกินครับเม็ดเมื่อเช้านี่กินข้าวเสร็จเพิ่งจะกินนี่ รู้สึกแร้นๆ <laughs> แร้นๆร้อนๆแสบๆในหน้าอก เสียดเลยเหมือนกรดไหลย้อนเลยเนี่ย นี่ครับหลักฐานก็คือบิ๊กแบ็กฝั่งซ้ายมือแล้วเนาะ ขวามือซ้ายมือนี่ครับบิ๊กแบ็กยังไม่เก็บเลยครับปีที่แล้วเนี่ย มาอีกแล้วปีนี้ ก็โอเคนะครับจะออกถนนใหญ่แล้วก็ขออนุญาต ขอตัวขับรถก่อนครับเดี๋ยวไปถึง มันตีหรือไปถึงหน้างาน ก็ค่อยดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าจะออกมาในรูปแบบไหนทำยังไงครับเดี๋ยวนำเสนอครับผม ครับก็ งานเสร็จแล้วครับเบรกพักเที่ยงครับกินข้าวกัน ก็กลับมาไม่ได้ถ่ายให้ดูครับผมรีบฝนก็ตกด้วยพอดีเสร็จแล้วก็ขับรถออกมาเลยมาบ้านเพื่อนสน มากินข้าวพอดีมาที่ทำงานเขา มาดูว่ามีเมนูอะไรมั่งวันนี้ มีขนมจีน2ถาดเล็กๆนี่ส้มตำเผ็ดโคตรส้มตำพริกไม่ใช่ส้มตำ ซุป อาหารฝรั่ง ก็มีไก่ย่างวิเชียรจะดี
นี่อะไร
มีแหนม สมาชิกเราก็มีขุนจาน
<laughs> จะเงียบกริบ
ครับ เงียบกริบครับไม่มีเสียงตอบรับครับเครื่องยังไม่เต็มร้อยที่เกิม
กินอยู่
ครับสวัสดีครับ
ขุนเย็นโนน
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็เนี่ย อะไรเราเพื่อนสนสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะกินข้าวกันครับวันอาทิตย์ก็อย่างนี้ครับถ้าเลิกงานเร็วก็แวะมาบ้านเพื่อนสน
สวัสดีครับ
มาทำงานครับกินอยู่ในป่าเลยครับ
ไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืม
โน่นมาทำบ้านเพื่อนสนรับทำบ้านเนาะอยู่ข้างๆบ้านนี่ครับเป็นป่าเป็นนี่
ยังไง
ก็ไปกินข้าวกันพักเที่ยงครับเบรกเที่ยง เดี๋ยวฝนก็ลงเม็ดปล่อยๆครับบรรยากาศดีมากยุงก็เยอะ
เนี่ยถ้าเป็นแก้วได้นะ ต้มน้ำร้อนแล้วก็
อะไร ตัวไหน
ตัดเป็นแก้วได้
อ๋อตัดแก้ว
มันก็สารพัดคิดนะ
เขาไอ้นี่อะไรวะไอ้ลวดเชื่อมปะ
เนี่ยขวดเบียร์ก็ใช้ได้ขวดนี้ก็ใช้ได้ทำเป็นแก้ว
มันต้องความร้อนตัดแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นปุ๊บควักปั๊บ
มันก็แตก นะครับกินข้าวกันพักเที่ยงกันครับ ครับผมตอนนี้ก็ ดูทำบ้านครับกินข้าวเสร็จก็มาดูทำบ้านกันเนาะช่างเย็นก็ตัดเหล็กอยู่โน่น เดินสวนก็อยู่โน่นครับทิดกึมนี่ข้างล่างครับช่างใหญ่เราสองคนขึ้นทำบ้านครับหลัง ประมาณ3 คูณ 6 เมตร หรือ4 คูณ 6 เมตรครับก็ต่อชานมาบ้านพี่เขา ที่งานกว่าๆครับ200,000 กว่าน่าซื้อมากเลย อยู่ปทุมธานีครับผมอำเภอสามโคกเนาะ หลังโรงงานครับข้างๆบ้านเพื่อนสนครับเป็นป่าดูธรรมชาติเนาะ วิวดีมากบรรยากาศดีมากจริงๆเลยแต่ยุงเยอะหน่อยครับช่วงนี้หน้าฝน แต่ถ้าคนมาอยู่แล้วคงจะไม่มียุงเท่าไหร่ ตอนนี้ก็หลบแดดครับแดดออก นั่งดูครับชิวๆครับเดี๋ยวเย็นๆค่อยกลับครับผม ตอนนี้มาดูงานก็จะได้หยิบได้จับช่วยหน่อยนิดนึงครับ บรรยากาศบ้านทำเสร็จมาก็น่าจะน่าอยู่ครับมันสวยเพราะว่าด้านหน้ามาแถบนี้ก็คง เกาะ ออกมาแล้วทำอีก2ห้อง ก็น่าจะกว้างครับมีชั้นบนด้วยน้ำท่วมมาก็ไม่น่ากลัวไม่ไอ้นี่ปัญหาเท่าไหร่พื้นก็สูงครับ พื้นสูงประมาณสัก3 เมตรกว่าเทพื้นเทปูนก็ถมที่ขึ้นครับประมาณ50-60 เซน 200,000 กว่าบาทโอเคครับงานกว่าๆน่าซื้อมากเลย ไฟน้ำเข้าถึงครับ ถนนสาธารณะแล้ว ที่เขาแบ่งขายและต้นไม้ใหญ่ก็มีด้วยเป็นสวนใครได้โชคดีได้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านได้อะไรก็เป็นร่มเป็นเงาดีครับ ต้นมะกอกน้ำต้นขนุนมั่งต้นมะม่วงอะไรที่เขาปลูกทิ้งไว้ก็คือขายตาม เนื้อที่เลยแล้วก็มีกระท่อมครับปลูกกันทิ้งกันนั่นเลยครับต้นกล้วยเนาะ น่าอยู่ครับมะพร้าวมาอยู่ก็ดัดแปลงต้นขี้เหล็กต้นอะไรนะผัก ข่าตะไคร้มีพร้อม สวยเลย ที่สวยมาก น่าอยู่ครับน่าอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเงียบ อีกอย่างหนึ่งก็เงียบครับเงียบสงบดีด้วยไม่มีเสียงรถกวนรถภายนอกก็ไม่ได้ยินเสียงรถอยู่ก็นอนสบายครับเป็นธรรมชาติดี น่าอยากได้อยู่ไม่ขาย ถ้าขายเดี๋ยว อันนี้นะ ดาวเข้าธนาคารไว้ออกมาสัก แจ่มเลย ก็โอเคนะครับอัปเดตไปเรื่อยเนาะดูด้านนี้ก่อนตอนนี้แดดครับนั่งขึ้นมาในร่มเมื่อกี้ยืนข้างนอกอยู่ เจ้าพี่เขาทำอยู่แป๊บหนึ่ง ก็
เอายาวนี่ตัวนี่ต่อ เดี๋ยวต้องต่อ
ก็น่าจะวางตรงวางลอด เสร็จวันนี้ เราแผ่นมาปูแล้วก็ขึ้นตัวขึ้นหลังคา4-5 วันก็น่าจะเห็นผลครับบ้าน คงจะไม่นานเท่าไหร่ โอเคเนาะ เดี๋ยวบรรยากาศครับ ตอนนี้ก็ยืนหลบแดดครับกับขุนจันทร์เราขุนจันทร์ก็หลบแดดไม่ไหวแล้วขุนจันทร์อ้อนแล้วครับอยากจะกลับแล้วอยากจะคิดถึงเมียแล้ว ใช่ไหมเมียมารอใช่ไหม ขุนจันทร์ครับเมียมารออยู่ที่ห้องวันนี้ วันอาทิตย์ เรียกไปทำงานด้วย2 อาทิตย์3 อาทิตย์นั่นแหละเรียกที่โรงงานไม่ค่อยมีโอครับก็ ชวนน้องๆไปพอได้ค่ากับข้าวค่าอะไรครับ ทำวันครึ่งวันครับวันนี้ก็เสร็จมาพอดีก็เที่ยงเนาะกลับมาถึงนี่ก็ บ่ายโมงมานั่งกินข้าวกินน้ำกันก็เสร็จแล้วก็ออกมายืนดูหน่อย ก็ พอได้ครับ มางานน้องๆถ้ามีวันอาทิตย์ก็ชวนไปพอดีเพื่อนสนติดงานอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ ขุนจันทร์ไปช่วย ก็ช่วยหยิบช่วยจับแค่นั้นแหละครับไม่ได้มากมายเราก็ แบ่งงานแบ่งตังค์ให้ดีกว่าหยุดต้องเฉยบ้างๆอยู่บ้านเฉยๆครับวันอาทิตย์มันก็ไม่หนักเท่าไหร่ ก็ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวแล้วหากินน้ำลงกินน้ำกัน ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตไปเรื่อยๆร้อนครับยังไม่กลับครับตอนนี้ก็ประมาณสักเย็นๆหน่อยถึงจะ กลับสัก4 โมง 3 โมงครึ่ง 4 โมงครับตอนนี้เพิ่งจะบ่ายสอง น่าจะบ่ายสองหน่อยๆเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับ ครับก็ยืนให้กำลังใจขุนเย็นกับเพื่อนสนครับเฉาะเหล็ก ยืนให้กำลังใจตากแดด อ่ะสู้ๆสู้ๆ ทางโน้น ทิศกึ่มกำลังขัดไม้ครับ ก็แดดออกแล้วก็แดดๆหน่อยครับร้อนๆหน่อย นี่นะแกเจาะเหล็กเจาะเป็นพุกแล้ว ลอด ทิศกึ่มก็ จัดให้เนียนกริกเลยครับงานนี้ แถว มาช่วยมาดูไม่มาช่วยมาให้กำลังใจมาดูครับ สักเย็นๆครับค่อยกลับครับสัก4 โมงเย็นกัน กลับไปก็ไม่มีอะไรทำครับกลับไปก็ติดอยู่ที่น้ำเหมือนเดิม บรรยากาศรอบข้างดีมากเลย แดดมากมายครับตอนนี้ก็ <coughs> นั่งแต่ต้นมะกอกน้ำเนาะ เด็ดมากินด้วยลูกวางเยอะเลยเพียบเลย บรรยากาศธรรมชาติด้านข้าง นี่ก็ต้นมะนาวลูกดกมาก บ่อปงบ่อปลา นั่งบนรถเพื่อนสนครับ สบายชิวๆ
เจอแล้วใช่ป่ะ
คนมากรอกน้ำทั้งนั้นเลย สวนกล้วย ตอนนี้ก็มาลุ้นช่างเย็นตีตะปูครับผมช่างมิเนียมช่างเชื่อมมิเนียมกระจก ขอบกระจกรถยนต์ครับ มาทำบ้านนะลุ้นช่างเย็น ดูครับดูครับ ลีลาเทคนิคจะเป็นยังไง หลังจากช่างเชื่อมมิเนียมทำกระจกรถยนต์ มาตีไม้ตีตะปูดูช่างเย็นครับผม ลุ้นไปด้วยกันจะงอหรือไม่งอจะได้หรือไม่ได้ เป็นไง <laughs> จ่อไหม แน่นอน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 ฝีมือสั่งมาจาก import จาก นอกครับ import จากนอก เบิ้ลอีกสักตัวหนึ่งได้เลย import มาจากกัมพูเชีย ฝีมือให้ได้ครับทำบ้าน ไม่ได้ทำงานที่โรงงานอย่างเดียวครับ ชมหน่อยไม่ได้นะทำงอซะแล้วไปแล้ว งัดออกมา ทำไมอะ จบไหมจบไหม โอ้โหสุดยอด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 
โอเค
ฝีมือครับโอเคแล้ว
นี่แหละ
ขอไลค์หน่อยซิสุดยอด นี่ครับฝีมือช่างเย็นครับ ก็เดี๋ยวสักพักก็จะกลับแล้วครับก็มาดูมาลุ้นก็ช่วยส่งไม้หน่อยนิดนึงก็โอเคครับออกมาเป็นรูปร่างแล้ว แล้ว ปัดกระดานปูกระดานก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้มาอัปเดตมาดูมาเที่ยวเล่นมาเที่ยวหา ก็น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วครับ ครับตอนนี้ก็ออกจากงานมาแล้วเสียงขัดไม้จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดอยู่ครับจะเดินทางครับป่าดงดิบเลยครับเนี่ย ไม่ใช่ป่าธรรมดาป่าเลยนะครับ เดินผ่านป่าเลย ตรงนี้มี คราบงูด้วยครับ คราบยาวเฟื้อยเลยไม่รู้งูเหลือมหรือจงอาง ยาวเลยครับ คราบงู น่าจะเหลือมหรือเปล่าไม่รู้ตัวเบ้อเร่อเลย นี่ครับยาวด้วยประมาณสัก2 เมตรกว่าๆกับ3 เมตร เดินผ่านป่าครับนั่นข้างหน้าบ้านเพื่อนสนครับผมเดิน ในซอยครับพักเที่ยงก็เลยแวะมากินข้าวมาเที่ยวหาเพื่อนด้วยก็ ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับประมาณก็ตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วครับ เสียงเด็กเกลียวกราวเลย จิตกัดกันใจ ป่าจริงๆครับ ถึงรถแล้ว เดี๋ยวขอตัวขับรถกลับบ้านกันครับ ตอนนี้ก็ออกจากบ้านซอยบ้านเพื่อนสนแล้วครับ อย่างนี้เลยครับ ซอยเข้าบ้านข้างทางเมื่อกี้ที่ถ่ายบ้านเจนาเนาะ ก็อยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งด้านข้างเนี่ยเป็นป่าทึบเลยเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวแวะบ้าน พี่ทองดีก่อนแป๊บนึงครับ อยู่ข้างกันครับนั่นครับ หลังฝั่งนี้ แต่ต้องออกปากซอยแล้วก็เลี้ยวเข้าบ้านเขาได้ นี่ครับเล้าไก่เขาก็อยู่แถบนี้ ถึงปากซอยแล้วครับ คลิปเล็กๆครับถ่ายไปเรื่อยเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วครับผมแต่ดู บรรยากาศแล้วน่าเย็นนี้น่าจะฝนตกครับ ดูท่าแล้วไม่น่าจะพลาดเนาะ ก็ออกมาก็กี่นาทีนี่ ขับรถเร็วนิดนึงครับ ออกมา 40 นาที รถโล่งครับถนนโล่งวันนี้วันอาทิตย์เนาะ ก็ มาเรื่อยๆแหละครับไม่ได้เร็วมากก็มาเรื่อยๆมันโล่งเราไม่ต้องแบบ แต่หยุดแต่หยุดแต่เบรกบ่อยแล้วก็มาเรื่อยๆขับเรื่อยๆก็ ไปเรื่อยๆครับไม่ได้ขับรถอันตรายครับผมขับรถมาเรื่อยๆ ถามว่าเร็วไหมก็เร็วฮะพูดถึงความเร็วก็เร็วครับแต่ไม่เกินอัตรากฎหมายกำหนดอยู่แล้วครับ แต่คือเราก็อยู่ในอัตรากฎหมายกำหนดเท่าไหร่ก็ได้นั้นกำหนด160แล้วก็วิ่งประมาณ140นะครับ ประมาณนั้นเนาะ เราไม่ถึงขั้นกฎหมายกำหนด ก็ดูเขาฝนครับพายุฝนก็น่าจะมาแล้ว ตอนนี้เห็นเร็วๆอย่างเงี้ยวิ่งเท่าไหร่ครับวิ่งแค่60เองนะครับ ก็อย่างว่าครับ เดี๋ยว บรรยากาศเนาะบรรยากาศข้างทางฝั่งนี้ก็น้ำเริ่มปล่อยน้ำเข้านาแล้วครับ เขาตีตอซังตีเทือกย่ำนาก็เริ่มปล่อยน้ำเข้านากันแล้วน่าจะ เดือนนี้ถ้าไม่น้ำก็ลงทุกวันครับแต่ถ้าเดือนนี้ไม่ท่วมเดือนหน้าไม่แน่ครับมาหนักแน่ ดูท่าแล้ว ก็คงจะเป็นเพราะว่าเล่นเกี่ยวข้าวออกจากทุ่งนี้หมดแล้วครับทุ่งฝั่งขวามือฝั่งนี้นะครับ เกี่ยวแล้วครับเหลือแต่ทุ่งฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้เนาะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูแบบนี้ ใกล้จะถึงบ้านแล้วครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วครับไม่ถึงบ้านครับ ถึงที่จอดรถครับ จอดไว้ตรงนี้เนาะ บ้านป้าอ้อบ้านลุงบัตรครับผม ก็แต่ก่อนก็จอดใต้ถุนบ้านครับขี้เกียจเข็นรถ เข้าออก ก็เลยจอดโล่งๆตรงนี้เลยครับ จอดทิ้งไว้อย่างนี้เลยครับผม แล้วก็จะเดินเข้าบ้านนะครับ เดินทางเข้าบ้านก็ประมาณอีกสัก400-500 เมตรครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ ไปกันครับ เดินเข้าบ้านเนาะ กับของไอ้พวกนี้ก็ทิ้งไว้ในรถเนี่ยครับ ทิ้งไว้ข้างนอกไอ้พวกที่สำคัญหน่อยก็เอาเข้าไว้ข้างในแล้วครับ ไปครับผมเดินทางกันครับ ครับ วันนี้ก็น้ำลดลงเยอะแล้วครับ เดินเข้าซอยต้นหญ้าโผล่แล้ว จะดูกันว่า มันจะลงถ้าลงจริงๆก็ไม่น่าจะถ้าลงอย่างนี้ทุกวันเนาะ ไม่น่าจะเกินวันพฤหัสครับ เพราะลงมาละ5 เซน6 เซนอย่างเงี้ย ไม่น่าจะเกินพฤหัสน่าจะ มอไซค์เข้าได้แล้ว แต่รถยนต์คงยังไม่เอาเข้าครับ เดี๋ยวทางมันเละเกินไปน้ำหนักเยอะ ตอนนี้นะรู้สึกว่าเขาจะเอาพวกซาเล้งเข้าแล้วมั้ง เป็นน้ำขุ่นๆทั้งสองฝั่งอย่างนี้ ก็แล้วแต่เขาครับ แต่พื้นดินแน่นมากครับ รถหกล้อรถบรรทุกวิ่งเข้าวิ่งออกแต่ก่อนบรรทุกดินย่ำซะจนแล้วก็ข้างล่างเป็นหินทุบครับ2 ชั้น ก็ อย่างว่าครับ แล้วแต่ใครแต่มันละ ทางพังมาเละมาก็ ใครรับผิดชอบก็อย่างว่า ไปกันตามสบายครับ ไม่ว่ากันเรื่องนี้น่าจะนี่มีคนเข้าก่อนน่าจะเป็นรถเข้า เพราะ ถ้าคนเดินคงจะไม่เละขนาดนี้ พอหญ้าโผล่แล้วมันก็มอไซค์ตอนนี้ก็เข้าได้ครับ ไม่เข้าดีกว่าเราเดินก่อน อีกสัก 3-4 วัน 5 วันค่อยถ้าถนนโผล่ค่อยเอาเข้าเนาะ ก็นี่ครับบรรยากาศรอบๆบ้านรอบข้างก็ประมาณนี้ครับผม ก็ท่วมทุกปีครับผมเรือไม่ได้ก็ต้องเดินลุย ก็ใส่บูทครับ ไม่บูทไม่ได้ครับปิงเยอะ ปิงเข็มมั่งปิงควายมั่ง ตัวเบลอเบล่าเช้าก็ จัดการไป3 ตัว ขนาดลงแค่ ชานบันไดบ้านเนาะ ชานพักบันไดขั้นสุดท้ายมันโผล่แล้วครับเมื่อเช้าเนี่ย ก็ คลิปนี้ก็คงต้อง ไปขอตัวไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมมาติดตามก็ อะไรนะติดตามคลิปไร้สาระไปวันๆของผม ก็ถ้ามาติดตามถ้ามันมีสาระเหมาะกับทุกคนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานครับ เพื่อสร้างสรรค์เก็บไว้ในอนาคตเผื่อให้ลูกหลานได้ดูครับผม ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ